สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูเรื่องราวของ Netflix กันค่ะ จากร้านเช่าวิดีโอสู่แพลตฟอร์มวิดีโอขนาดใหญ่ระดับโลกค่ะ เรามาทำความรู้จักกัน Netflix กันเลย โดยเรื่องราวทั้งหมดค่ะ เกิดจากเมื่อปีพศ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยชายวัยกลางคนที่ชื่อว่าลีดแฮสติงก็คือชายคนนี้ค่ะ ได้เช่าวิดีโอเรื่อง Apollo สิบสาม มาดู แล้วส่งช้าเกินกว่ากำหนด นั่นทำให้ร้านเช่าวิดีโอคิดค่าปรับเขาถึง สี่สิบ เหรียญเลยค่ะ หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ลีดค่ะให้สัมภาษณ์ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาว่าต้องการเก็บเรื่องนี้ไว้ให้กับตัวเอง เพราะเขากลัวว่าถ้าบอกให้ภรรยารู้อ่ะเขาจะต้องโดนดุอย่างแน่นอน นั่นดูเลยใช่ไหมคะว่าธุรกิจนี้เกิดขึ้นเพราะการกลัวเมียแน่ๆเลยค่ะ จึงเกิดเป็นเรื่องคับข้องใจค่ะทำให้เกิดไอเดียที่ขึ้นมาว่า เฮ้ย ทำไมคนเราถึงต้องจ่ายเงิน สามสิบถึงสี่สิบ เหรียญเพื่อเข้าใช้ฟิตเนสได้ตามใจตัวเอง เราน่าจะเอามาปรับใช้ธุรกิจวิดีโอเช่าได้สิ จึงเป็นจุดประกายเริ่มต้นค่ะจากนั้นค่ะ ลีดจึงชวนอดีตเพื่อนร่วมงานอย่าง มาร์ค แลนดอฟ เข้ามาสร้างธุรกิจด้วยกัน และ Netflix ก็ถือกำเนิดขึ้นในปีนั้นค่ะ และความแตกต่างที่ไม่แตกต่างก็เริ่มขึ้นค่ะ เอาไอเดียเช่าแบบบุฟเฟ่มาใช้ในธุรกิจหนังเช่าเนี่ยนะ จะบ้าหรอ Netflix ยังคงให้สมาชิกเช่าแบบรายครั้ง เพราะยังกลัวว่าถ้านำเสนอไอเดียใหม่ไปเลยเนี่ย ลูกค้าอาจจะไม่กล้าลองแล้วนำธุรกิจของพวกเขาจะไปไม่รอดค่ะ ลีดผู้ซึ่งยังไม่มั่นใจในไอเดียของตัวเอง ยอมทำโมเดลธุรกิจตามคู่แข่งอื่นๆ ในตอนนั้นไปก่อนค่ะ เพียงแต่ว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ย มีเทคโนโลยีใหม่ที่ชื่อว่า ดี วี ดี เข้ามาเป็นคู่แข่งวิดีโอเทป วี เอช เอส ค่ะ พวกเขาจะต้องเลือกว่าจะให้เช่าแบบวิดีโอเทป ซึ่งที่คนคุ้นเคย หรือจะมีเครื่องเล่นการใช้งานกันอยู่ทั่วประเทศ หรือจะเลือกเปิดร้านเช่า ดี วี ดี ที่แม้จะดูน่าสนใจแต่คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้จักค่ะ แต่หลังจากที่ลีดพิจารณาถึงข้อดีข้อเสียแล้ว จึงเลือกที่จะเดิมพันในธุรกิจที่เป็นแบบหนัง ดี วี ดี ค่ะ พร้อมกันกับยุคนั้น ซึ่งเป็นยุคสมัยที่ผู้คนเริ่มใช้งานอินเทอร์เน็ตมากขึ้น Netflix จึงเลือกที่จะวางแผนระบบเว็บไซต์เนื่องจากลูกค้าจะเช่าด้วยตัวเองแบบเดิมๆ ยังสามารถเข้ามาจองหนังบนหน้าเว็บไซต์ได้ แล้วร้านก็จะจัดส่งให้ทางไปรษณีย์ค่ะ พวกเขาถึงกับเคลมกับตัวเองว่าเป็นร้านเช่า ดี วี ดี ออนไลน์เจ้าแรกในสหรัฐอเมริกาเชียวเลยล่ะค่ะ เป็นการนำเสนอความแตกต่างใหม่ๆ บนพื้นฐานธุรกิจเดิมๆ และนั่นทำให้พวกเขาได้รับความนิยมเป็นอย่างรวดเร็วค่ะ จนกระทั่งปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ เมื่อธุรกิจตั้งตัวได้และเริ่มมีผู้ใช้งานอย่างเป็นประจำค่ะ ลีดลองเริ่มเปิดใช้ให้สมัครสมาชิกแบบบุฟเฟ่ที่เขาตั้งใจจะมาทำตั้งแต่ตอนเริ่มธุรกิจใหม่ๆ แต่ยังทำควบคู่กับการเช่ารายครั้งด้วย และเมื่อเห็นว่ามันไปได้สวยค่ะ มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อแบบเช่าแบบบุฟเฟ่มากขึ้น ในต้นปี สองพัน นั้น Netflix จึงยกเลิกระบบการเช่ารายครั้งไปเลยค่ะ เหลือเพียงแต่บริการรายเดือนเท่านั้น และปรากฏว่ายอดผู้ใช้งานยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ผ่านไปไม่กี่ปีพวกเขามีสมาชิกรายเดือนถึง สามแสน คนเลยทีเดียวละค่ะ และกว่า Netflix จะมาถึงวันนี้นะคะ เกือบล้มได้ถึง สอง ครั้งกันเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ Netflix จะเป็นผู้ให้เช่า ดี วี ดี ออนไลน์เจ้าแรกจนได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง แต่จุดอ่อนของ Netflix ก็มีอย่างหนึ่งคือ พวกเขานั้นต้องส่งวิดีโอทางไปรษณีย์ค่ะ นั่นทำให้ค่าใช้จ่ายด้านไปรษณีย์ของพวกเขานั้นสูงมาก และเมื่อไปรษณีย์ของสหรัฐอเมริกาทำการปรับราคาค่าขนส่งขึ้น ก็ส่งผลกระทบต่อ Netflix จนเกิดปัญหาทางการเงินขึ้นมาค่ะ และเมื่อเรื่องดังกล่าวถึงหูของ Blockbuster ผู้ให้เช่าภาพยนตร์รายใหญ่ในสหรัฐอเมริกา Blockbuster จึงยื่นข้อเสนอเพื่อเข้าซื้อกิจการของ Netflix ในปี สองพัน ค่ะ และข้อเสนอที่ Blockbuster จะดูแลและจัดการเรื่องการเช่าและการจัดส่งทั้งหมดนั้น โดยระบบที่มีรายใหญ่ มีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมาก แต่ในส่วนของเว็บไซต์จะต้องเปลี่ยนชื่อเป็น Blockbuster และชื่อ Netflix นั้นจะหายไป แต่ปรากฏว่า Reed นั้นขอเสนอราคาขายอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเหรียญค่ะ หรือราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เพราะเขาคิดว่าระบบออนไลน์ที่ Netflix สร้างขึ้นมานั้นมีมูลค่ามหาศาล แต่ Blockbuster ไม่เห็นด้วยกับมันที่มีมูลค่าสูงขนาดนั้น การเจรจาการซื้อขายครั้งนั้นจึงจบลงด้วยความล้มเหลวค่ะ และนั่นก็นำมาสู่การเกิดวิกฤตครั้งที่สองค่ะ ภายหลังจากนั้นไม่ถึงปีด้วยซ้ำเลย ด้วยวิกฤตฟองสบู่ ดอทคอม ที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาค่ะ ซ้ำร้ายด้วยเหตุการณ์เครื่องบินชนตึก World Trade ในเดือนกันยา สองพันหนึ่ง ส่งผลกระทบมาถึง Netflix ที่ทำให้ธุรกิจแม่ไม่มีกำไรอยู่แล้ว ต้องมาเจอกับปัญหาด้านเงินสดขาดมือ เข้าไปเต็มๆเลยล่ะค่ะ รีดพยายามยื้อทุกวิถีทางเพื่อรักษาชื่อเสียงของ Netflix ไว้ จนกระทั่งเขาต้องปลดพนักงานถึง สี่สิบ คน จากทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เพื่อลดค่าใช้จ่ายของบริษัทค่ะ และหลังจากที่ยื้ออยู่นานแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็มาถึงค่ะ ช่วงคริสต์มาสปี สองพันสอง ซึ่งเป็นช่วงที่คนนิยมจับจ่ายใช้สอยมากที่สุด เกิดเทรนด์การใช้งานเครื่องเล่น ดี วี ดี ขึ้นมาอย่างพอดิบพอดีเลยค่ะ ซึ่งนั่นทำให้เครื่อง ดี วี ดี กลายเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในปีนั้น และทำให้ความต้องการดูหนังแบบผ่านแผ่น ดี วี ดี เพิ่มสูงขึ้นไปด้วย สิ่งที่ลีดเดินผ่านมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เห็นผลแล้วค่ะ พวกเขาเลือกอยู่ถูกฝั่ง และส่งผลให้ Netflix เริ่มกลายเป็นผู้เช่าหนังรายใหญ่ที่สุดของสหรัฐค่ะ และด้วยความกล้าที่จะเปลี่ยนค่ะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่เริ่มเปิดบริษัท ลีดก็มองเห็นว่าอินเทอร์เน็ตจะเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในอนาคต จนกระทั่งถึงปี สองพันสอง บริษัท Netflix เข้าซื้อขายในตลาดหลักในตลาดหุ้น ที่เป็นผู้ให้เช่า ดี วี ดี รายใหญ่แล้วก็ตาม เขาก็ยังคงคิดแบบนั้นอยู่ เขามองว่าสักวันเนี่ยโลกจะต้องเปลี่ยนมาเป็นการรับชมหนังผ่านอินเทอร์เน็ตแน่ๆเลย เพียงแค่ตอนนั้นคุณภาพของอินเทอร์เน็ตนั้นยังดีไม่พอค่ะ และในปี สองพันห้า นั้น Netflix ก็เลยเตรียมออกผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ชื่อว่า Netflix Box ค่ะ เพียงแค่ลูกค้านั้นนำกล่องดังกล่าวไปติดตั้งกับทีวี ก็สามารถเปิดเพื่อเลือกชมหนังเช่าได้แล้ว จากนั้นหนังจะถูกดาวน์โหลดลงกล่อง ให้ลูกค้าได้ดูในวันถัดไป ไม่ต้องรอหนังที่ส่งจากไปรษณีย์อีกแล้วค่ะ พวกเขาพัฒนากล่องนี้เตรียมแผนการตลาดและกำลังวางจำหน่ายกล่องค่ะ เพียงแต่ว่ามีเว็บไซต์ที่ชื่อว่า YouTube เปิดให้บริการในปีนั้น แม้สินค้าใหม่พร้อมวางขาย ลีดก็สั่งให้ทีมงานทบทวนแผนการตลาดของผลิตภัณฑ์ของพวกเขาใหม่ทันที พร้อมกับเกิดแนวคิดที่ว่า เมื่อ YouTube ทำเว็บดูวิดีโอออนไลน์ได้แล้วทำไม Netflix จะทำไม่ได้ล่ะ สุดท้ายค่ะ Netflix Box ก็พร้อมทุกอย่างแล้วถูกยกเลิกวางขาย พร้อมกับทุ่มพัฒนาบริการสตรีมมิ่งภาพยนตร์บนเว็บไซต์แทนค่ะ ในปี สองพันสิบเจ็ด เป็นปีที่ Netflix ฉลองยอดปล่อยเช่า ดี วี ดี ครบ หนึ่งพัน ล้านแผ่นเชียวเลยค่ะ พวกเขาฉลองตัวเลขนั้นพร้อมๆกับการรู้ว่า พวกเขาไม่สามารถฝากอนาคตไว้กับ ดี วี ดี ได้ไปอีกแล้ว และเป็นการเปิดบริการสตรีมมิ่งในปีเดียวกันด้วยค่ะ ในช่วงแรกมีหนังให้ดูออนไลน์ประมาณ หนึ่งพัน เรื่อง และคุณภาพก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตของลูกค้าแต่ละคน เทียบกับ ดี วี ดี ที่มีอยู่ประมาณ หนึ่งแสน เรื่อง และภาพคมชัดกว่าไม่ได้เลยค่ะ แต่ Netflix นั้นไม่ได้สนใจค่ะ บริษัทยังคงมีแผนงานที่ชัดเจน จากนั้นพวกเขาเปิดให้สมาชิกรายเดือนรับชมแบบออนไลน์ได้ฟรีค่ะ จึงทำให้หลายคนกล้าที่จะลองมาใช้งานบริการสตรีมมิ่ง ซึ่งยังเป็นสิ่งใหม่ในยุคนั้นค่ะ ผ่านไปประมาณ สอง ปี คลังหนังออนไลน์เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เรื่อง พร้อมกับยอดผู้ใช้งานสตรีมมิ่งที่เติบโตขึ้นค่ะ พร้อมกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ดีขึ้น และยอดขาย ดี วี ดี ที่ลดลงทุกๆปีค่ะ แล้วแน่นอนค่ะ ลีดคือชายผู้เดิมพันถูกข้าง เหมือนกับตอนที่ลีดเคยเดิมพันระหว่าง ดี วี ดี กับ ดี วี โอ เทป วี เอช เอส ในเมื่อในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครั้งนั้นเขาก็เลือกได้ถูกข้างค่ะ และครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะ เขาเลือกที่จะเมิน ดี วี ดี ที่เคยทำเงินให้เขาอย่างมหาศาล แล้วไปเดิมพันกับสตรีมมิ่งแทน ซึ่งเป็นอีกครั้งที่เขาเลือกอยู่ถูกฝั่ง ยอดผู้ใช้งานสตรีมมิ่งเนี่ย แล้วก็คุณภาพวิดีโออ่ะทำให้กำไรของเขาอ่ะสูงขึ้นในทุกๆปีเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะในปีล่าสุดนะคะ Netflix มียอดผู้ใช้งานทั่วโลกถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคน ทำรายได้ไปถึง หกแสนสี่หมื่น ล้านบาท และมีกำไรถึง ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเลยล่ะค่ะ ราคาหุ้นเติบโตจาก หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์ ในปี สองพันสอง มาอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ และในตอนนี้นะคะ มูลค่าของกิจการ Netflix เนี่ย ทะลุไปถึง หก ล้านล้านบาทแล้ว และในความสำเร็จครั้งนี้นั้นส่งผลให้รีดแฮสติงกลายเป็นมหาเศรษฐีที่ได้รับการประเมินว่ามีทรัพย์สินสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเชียวเลยค่ะ ซึ่งถ้าอยู่ในไทยเนี่ยก็คงจะเป็นมหาเศรษฐีที่ติดอันดับ หก ของประเทศไปแล้วนะคะเนี่ย และอีกนี่ก็คือเรื่องสรุปเรื่องราวของธุรกิจสตรีมมิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกในตอนนี้ ซึ่งเติบโตผ่านร้อนผ่านหนาวมายาวนานกว่า ยี่สิบสอง ปี และยังคงมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นไปอีกเรื่อยๆค่ะอีกครั้งนะคะ Netflix นั้นยังมีฟังก์ชันที่เรียกว่า การเดาใจคนดูค่ะ จากการเฟ้นหานักโปรแกรมทั่วโลกเข้ามาแข่งขันและสร้างฟังก์ชันนี้ขึ้นมาค่ะ มันจะเป็นฟังก์ชันที่แนะนำหนังให้ถูกใจเราค่ะ นี่คือการพัฒนาทางเทคโนโลยีของ Netflix ค่ะ และแน่นอนค่ะ ในโลกอนาคตที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงนั้น จึงน่าติดตามว่า Netflix จะก้าวไปสู่การเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีได้อีกครั้งหรือไม่ แล้วครั้งต่อไปพวกเขายังจะคงเลือกถูกฝั่งอีกหรือเปล่า หรือมีอะไรน่าสนใจมากกว่านี้ให้เราติดตามกันอีกนะ เพื่อนๆคิดอย่างไรกันบ้างคะกับการแชร์ประสบการณ์ครั้งนี้ คิดเห็นอย่างไรอย่าลืมบอกต่อเลยค่ะคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ